สวัสดีครับผู้ติดตาม ทั้งทางเฟซแล้วก็ เพจแล้วก็ทาง ยูทูป นะครับ วันนี้พามาดู การตรวจเช็คหลอดไฟ ไฟเรือนไมล์นะครับไฟส่องสว่างเรือนไมล์เวลาเราเปิดกุญแจปั๊บมันจะมี แสงสว่างขึ้นมาที่หน้าจอ ส่วนใหญ่แล้วใต้เรือนไมล์นะครับมันก็จะมีอยู่ประมาณ2หลอดซ้ายขวานะครับเพื่อให้ เรือนไมล์มันสว่างเวลาเราเปิดกุญแจนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น หลอดไฟเกียร์นะครับ คันนี้มาก็ไม่ติดทั้งสอง นี่หลักการมันก็ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ คือ ไฟเนี่ยหลอดไฟเนี่ยมันจะมีสองขั้วนะครับ หลอดไฟจะมีสองขั้วคือเปิดสวิตช์ on เนี่ย เปิดสวิตช์กุญแจ on ปั๊บ ไฟ บวกนะครับมันจะมารอที่เส้นสีดำนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ทั้งไฟส่องสว่างแล้วก็ไฟเกียร์นะครับแต่ไฟเกียร์เนี่ยเราต้องดูด้วยว่า ลูกค้ามา ไฟ อื่นติดหรือเปล่าอย่างเช่นเกียร์หนึ่งติดไหมสองติดไหมนะครับเราดูรอบด้านบางครั้ง มันอาจจะไม่ได้อยู่แค่หลอดนะครับ ซึ่งหลักการจะมีแค่ ไฟมาแช่นะครับเปิดสวิตช์ on ไฟมาแช่ที่เส้นสีดำนะนี่เส้นสีดำ ตัวนี้เส้นสีดำเหมือนกัน ทีนี้เมื่อหลอดไฟ ไม่ขาดนะครับ ถ้าหลอดไฟไม่ขาด ไฟมาแช่ที่ขั้วเส้นสีดำปั๊บอีกเส้นหนึ่ง ถ้าเป็นไฟส่องสว่างก็จะเป็นกาวก็คือมีกาวมีไฟบวก หลอดไม่ขาดเท่านี้มันก็จะติดนะครับส่วนใหญ่ที่พบเจอมันก็จะมีแค่ หลอดขาดกับสายขาดนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะเช็คให้ดูด้วยว่า ไฟมารอเส้นสีดำจริงหรือเปล่านะครับ เปิดสวิตช์ on นะครับ นี่นะครับสีดำ ตัวนี้เป็นหลอด test lamp นะครับเราทำเองก็ได้เอามาจากหลอดไฟ ขั้วไฟเลี้ยวก็ได้ ด้านหนึ่งก็คีบลง กาวหรือโครงตัวถังนะครับ ด้านนี้ก็เป็นไฟบวกซึ่งเราจะเช็คว่า มีไฟมารอเส้นไหนนะครับมันจะมารอเส้นสีดำนะครับจิ้มไปติด แสดงว่ามีไฟมารอแล้วนะครับไฟหน้าปัดแล้วก็ไฟเกียร์นะ ติดนะครับ คือเราเช็คระบบแบบนี้ก่อนว่า ไฟมารอไหมถ้าไฟมารอแล้วแสดงว่าสายไฟบวกเนี่ย ไม่ขาด มีไฟมารอแล้วต่อมาก็เช็คหลอดว่าหลอดขาดไหม ต่อมาที่เราจะเช็คอีกฝั่งหนึ่งก็คือไฟกาวนะครับ ไฟกาวไฟตัวนี้ต้องต่อเนื่องนะครับ ไฟส่องหน้าปัดเนี่ยจะต้องต่อเนื่อง ไปที่โครงรถนะครับก็คือสายกาวนั่นเองสายกาวรวมนะครับ เมื่อมันครบวงจรมันก็จะติดนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะติดแบบนี้นะครับ ปิดกุญแจก็ดับปกตินะครับ พอเปิดปั๊บมันก็ติด ตัวนี้เป็น ไฟส่องเรือนไมล์นะครับ ส่องใต้เรือนไมล์ หลักการก็มีง่ายๆแค่นี้นะครับหลักการมัน มีไฟมาแช่ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือลงกาว เราก็เช็คง่ายๆหนึ่งมีไฟมาแช่ไหมสองหลอดขาดไหมสามลงกาวได้ไหมหลักๆคร่าวๆอยู่แค่3อย่างนี้นะครับที่จะ ทำให้หลอดไฟอ่ะมันติดนะครับ